สำหรับในเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ วาสนาดวงชะตาของชาวพิจิกนะคะ ก็อยู่ในจุดที่พลังงานแห่งความมั่งคั่ง ความร่ำรวยกำลังรอต้อนรับคุณแล้วนะคะ เนื่องเพราะว่าดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณจะย้ายเข้าสู่เรือนการเงิน และก็จะมีมาตรฐานเป็นอุจจาวิราชเมื่อเข้าสู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ก็จะมีดาวอีกหลายดวงค่ะที่จะค่อยๆทยอยย้ายเข้าสู่เรือนการเงินเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ที่จะให้ชื่อเสียงและเครดิต ดาวศุกร์ก็จะให้ความสุขใจในการจับจ่ายใช้สอย ดาวพุธนะคะก็จะย้ายมาให้โชคให้ไหวพริบในการปิดงานปิดจ็อบปิดการขายจนได้เงินเข้าสู่ตัวและทั้งหมดนี้ก็ถือว่าจะเป็นดวงดาวที่ให้ผลประโยชน์ให้รายได้ และก็ยังให้โชคแบบตรงๆกับคุณ ก็ส่งผลให้นะคะ ทั้งเงินทองทั้งโชคลาภที่จะเข้าหาชาวพิจิกในช่วงปลายปีสิ้นปี จะมาแบบหมุนแรงหมุนเร็ว หมุนจากหลายทิศหลายทาง เหมือนกับพายุก็ว่าได้นะคะและสำหรับโชคชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรนั้น คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel เอาละค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์ในคลิปนี้ แม่หมอขอแรงใจนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ และก็เพื่อเป็นการส่งกำลังใจเป็นแรงใจให้กับพี่น้องชาวภาคใต้ที่กำลังประสบภัยอยู่ แม่หมอขออนุญาตแปะ คิว อาร์ Code นะคะ ของมูลนิธิที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยเอาไว้ให้นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นช่องทางนะคะ ในการทำบุญ หรือว่าช่วยเหลือผู้ที่กำลังลำบากเดือดร้อน ในโอกาสนี้ค่ะ ช่องเลขมงคล ขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมทางภาคใต้ ขอให้ทุกๆท่านจงปลอดภัย ผ่านพ้นวิกฤตโดยไวนะคะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ธันวาคมนี้นะคะ ก็เรียกว่าสถานการณ์ในชีวิตของคุณ โดยเฉพาะช่วงก่อนวันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ ดาวอังคาร ดาวประจำตัว จะยังโคจรเข้มแข็งอยู่ในราศีของตัวเองในความหมายที่ดีค่ะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาจะขยันขันแข็งหรือจะมีหลายสิ่งหลายอย่าง ให้คุณจะต้องเคลียร์ต้องจัดการนะคะ และในตอนนี้นะคะ ก็ยังมีดาวเจ้าเรือนการงานโคจรทับลัคนาอยู่พอดี นั่นก็จะทำให้ชาวพิจิกช่วงนี้จะไม่ค่อยมีเวลาว่างนะคะในมุมหนึ่งนะคะบางทีตัวคุณก็อาจจะมีความรู้สึกหงุดหงิดใจร้อนโมโหง่ายจนบางทีจะมีคำพูดคำจาที่มักจะบาดหูเชื่อเฉือนคนฟังอยู่ไม่น้อยสัมพันธ์กับดาวพระเกตุค่ะที่โคจรอยู่ในภพอริพอดีตรงนี้ก็หมายความว่าชาวพิจิกช่วงนี้มีโอกาสนะคะที่จะมีคนหมั่นไส้ไม่ชอบหน้าหรือก็อาจจะกำลังตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณเพียงแต่เขายังไม่เปิดเผยตัวตนออกมาค่ะ ในวันที่หกธันวาคมค่ะดาวอังคารดาวประจำตัวก็จะย้ายราศีย้ายเข้าสู่เรือนการเงินและก็จะมีมาตรฐานเป็นอุจจาวิราชในราศีธนู อุจจาวิราชราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองและสำหรับตรงนี้ค่ะแม่หมอมองว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะคะเมื่อดาวอังคารย้ายราศีทั้งทีก็ย่อมจะทำให้ความหนักความเหนื่อยความยากจากภาระการงานก่อนหน้านี้ของคุณจะค่อยๆคลี่คลายนะคะและจากช่วงนี้ค่ะข้ามไปจนถึงต้นปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็เรียกว่าตัวของชาวพิจิกนั้นอยู่ๆนะคะคุณก็จะเปลี่ยนโฟกัสเปลี่ยนเป้าหมายและก็เริ่มที่จะมาให้ความสนใจใส่ใจในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์มากขึ้นและถ้าหากคุณกำลังสงสัยนะคะว่ามีโอกาสที่คุณจะได้เงินได้สิ่งที่กำลังหวังกำลังรออยู่ไหมแม่หมอบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะสมหวังดั่งใจค่อนข้างสูงทีเดียวเพราะว่าในวันที่เจ็ดธันวาคมนะคะดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จก็จะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดพอดีจึงเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าโชคลาภจะหล่นใส่ตัวจะมีโอกาสดีๆเข้าหานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินการเจรจาการค้าขายเมื่อชาวพิจิกได้ผ่านสัปดาห์แรกของเดือนธันวาคมไปได้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าอะไรอะไรในชีวิตของคุณมันก็จะดูง่ายไปทั้งหมดนะคะ สิบหกธันวาคมค่ะดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูนะคะจะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของดาวคู่มิตรใหญ่และแม่หมอก็มองว่าดาวอาทิตย์นี่แหละจะเข้าไปกระตุ้นให้พลังงานทำให้ดาวพฤหัสดาวการเงินของคุณจะทำงานได้ดีกว่าเดิมนะคะก็ทำให้คุณจะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาให้ได้รับก่อนสิ้นปีปลายปีนี้นั่นเองเอาเป็นว่านะคะการงานธุรกิจของชาวพิจิกนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังมันก็มีเกณฑ์ที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ให้เกิดกับคุณอย่างมากมายถ้าหากคุณเป็นคนที่ทำงานประจำนะคะก็มีโอกาสจะได้โบนัสก้อนใหญ่อาจจะได้รับรางวัลได้เงินเสริมได้เงินพิเศษประจำปี หรือถ้าหากคุณเป็นคนค้าขายคนทำธุรกิจ ในมุมหนึ่งนะคะ ก็แปลว่าตัวคุณจะสามารถเก็บเงินจากลูกค้าได้มากขึ้น เงินที่อาจจะคงค้างคงจ่ายกันมานาน ก็มีโอกาสจะได้เคลียร์บิลปิดบิลในปีนี้ให้จบไปค่ะยี่สิบสอง ธันวาคม ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักการเงินและเสน่ห์นั้น ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูอีกหนึ่งดวง และในรอบนี้นะคะ ดาวศุกร์จะโคจรเสวยมาตรฐานเป็นมหาจักร สำหรับในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ พอดาวอะไรที่เป็นมหาจักรเป็นมหาอุดนี่ เราก็จะแปลว่าใหญ่โตโอ่อ่าอลังการนะคะ นั่นก็จะทำให้ชาวพิจิกนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับอะไรที่มันใหญ่ๆโตๆนั่นเองเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเป็นของมีค่า ของหรูหราของราคาแพง และสิ่งที่คุณได้รับในช่วงนี้ก็ถือว่าจะทำให้คุณรู้สึกเซอร์ไพรส์นะคะ ยี่สิบสาม ธันวาคมดาวพฤหัสก็จะถอยหลังกลับเข้าสู่ภพมรณะอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าคุณฟังถึงตรงนี้ก็อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะแย่นะคะ เพราะว่าในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม โชคดีมากๆเลยค่ะชาวพิจิก เพราะว่าดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูพอดี ก็ทำให้ดาวพฤหัสนะคะจะได้เกณฑ์สลับเรือน ดังนั้นสำหรับใครที่กลัวว่าคุณจะไม่มีเงินให้ได้ใช้จ่ายในช่วงปีใหม่คุณก็อย่าเพิ่งกังวล เพราะแม่หมอเชื่อว่าคุณจะยังหาเงินได้เสมอนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมนะคะว่าคุณจะมีพายุหมุนทางการเงินเข้ามา เนื่องเพราะว่ามีดาวหลายดวงโคจรชุมนุมกันในเรือนการเงินพอดี เพียงแต่ว่าพายุที่ว่านะคะจะหมุนเข้าหรือหมุนออกนั้น ตรงนี้เราก็อาจจะต้องดูจากพฤติกรรมจากการใช้ชีวิตของเราด้วยนะคะ ใครที่อาจจะเป็นคนนิสัยฟุ่มเฟือยนะคะ หรืออาจจะมีภาระค่าใช้จ่าย ก็อาจจะหมุนออกไปเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครที่คุณไม่ได้เป็นคนที่ติดหรู คุณใช้ชีวิตธรรมดาไม่มีภาระ ก็จะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บค่ะ อันนี้ก็ถือว่ามันแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนาะแต่อย่างไรก็ตามแม่หมอเชื่อว่าธันวาคมนี้ ชาวพิจิกก็ยังจะเป็นลัคนาราศีที่มีความขยันขันแข็ง จะสามารถสร้างงานสร้างเงินสร้างทรัพย์ได้อย่างมากมาย ยิ่งถ้าใครที่ไม่ได้หยุดงานนะคะ คุณยังทำมาค้าขายในช่วงเทศกาลปีใหม่ ตรงนี้ก็ถือว่าจะมีผลกำไร จะมีเงินทองหลั่งไหลเข้าสู่กระเป๋าเข้าสู่บัญชี ส่วนท่านใดนะคะ ที่คุณอาจจะต้องเดินทางจะต้องกลับต่างจังหวัดเอาล่ะมันจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวของขวัญ หรือรายจ่ายเกี่ยวกับเทศกาลอยู่บ้าง แต่เชื่อเถอะค่ะว่าคุณจะสามารถบริหารจัดการได้ และอีกสิ่งหนึ่งที่แม่หมอมองว่าจะช่วยหนุนส่งคุณก็คือดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จ ถือว่าจะยังโคจรได้ตำแหน่งที่จะช่วยผลักดันให้ชาวพิจิกยังจะดวงดีมีโชคมีความสำเร็จ บางทีนะคะ คุณนั้นก็มักจะมีเหตุการณ์มีปาฏิหาริย์ทำให้ได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงบางประการ ให้คุณสามารถที่จะหลุดพ้น ออกจากเรื่องที่แย่ๆได้ทันเวลานะคะ ในด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานก็จะยังโคจรทับตัว ส่วนดาวอังคารก็จะโคจรเข้มแข็งในราศีพิจิกเนาะ ส่งผลให้ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนนี้ค่ะ ตัวของชาวพิจิกเอง มันจะมีเรื่องของความวุ่นวายนะคะ อาจจะมีปัญหาทางการงาน ธุรกิจเข้ามาให้คุณต้องแก้ต้องเคลียร์งานก็อาจจะหนักบ้าง เหนื่อยบ้าง บางคนก็จะต้องเดินทาง ชีพจรจะลงเท้านะคะ และก็ต้องยอมรับค่ะว่าในช่วงต้นเดือนคุณก็มักจะใจร้อน จุดเดือดต่ำนะคะ จนบางทีนะคะ ก็จะมีเรื่องของการโต้เถียงโต้ตอบกับคนที่คุณคิดว่าไม่ให้เกียรติคุณ และตรงนี้ชาวพิจิกจะต้องควบคุมให้ได้นะคะ เพื่อที่มันจะได้ไม่มีปัญหาตามมาในภายหลังเนาะแต่อย่างไรก็ตามภาพรวมแล้วค่ะ แม่หมอมองว่าถ้าหากช่วงนี้ชาวพิจิกได้ลงมือทำอะไรก็ตาม มันก็มักจะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าผลงานจะเป็นรูปธรรม ทำให้คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเอง คนที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงนี้จะได้รับบทบาทที่โดดเด่น เช่นอาจจะได้เป็นหัวหน้าทีมนะคะ หรือจะได้รับมอบหมายงานสำคัญ จากหัวหน้าจากผู้ใหญ่หลายคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นได้ปรับเงินเดือน และถ้าหากคุณอยากจะสมัครงานเปลี่ยนงานย้ายงาน ถือว่าตั้งแต่ธันวาคมนะคะไปจนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้า เรียกว่าจะมีข่าวดีเข้ามา คนที่ทำธุรกิจคนค้าคนขายช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะคะ แต่คุณจะได้เงินหนักหน่อยนะคะ แต่ว่ารายได้ของคุณจะเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะหลัง สิบหก ธันวาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวการงาน จะเข้าไปโคจรอยู่ในตำแหน่งการเงิน ตรงนี้ก็ถือว่าจะส่งผลให้เจ้าชะตา ไม่ว่าจะไปหยิบจับทำอะไรนะคะ ก็จะมีรายได้ มีผลตอบแทนเข้ามานั่นเองนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภดาวศุกร์ก็โคจรทับลัคนานะคะ ชาวพิจิกดังนั้นการเงินรายได้นี่เรียกว่าจะยังมีเข้าหาตัว เพียงแต่ว่าในช่วงต้นเดือนนะคะ ถือว่าคุณจะได้เงินมาแบบเรื่อยๆ อาจจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆ แต่มันจะไม่ขาดมือซะมากกว่า เพราะว่าดาวศุกร์ยังโคจรอ่อนกำลัง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตั้งแต่ เจ็ด ธันวาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั้นปรากฏว่าดาวพุธจะย้ายมาเข้าคู่กับดาวศุกร์นะคะ เรียกว่าจะโคจรเป็นอสีติธาตุชั้นหนึ่ง ส่งเกณฑ์ไปถึงดาวพฤหัสบดีในราศีแม่ธาตุน้ำ ตรงนี้นี่ล่ะค่ะจะเป็นจุดที่ทำให้ชาวพิจิกหลายคนจะได้รับทั้งโชครับทั้งเงิน รับทั้งความรักความเมตตา บางคนนะคะ อยู่ๆก็จะมีสปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุนนะคะ เช่น คนรักแฟนจะให้เงินขวัญถุงท้ายปี หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่เป็นคนในครอบครัวนี่แหละ ที่จะส่งต่อมรดกทรัพย์สินมาให้กับคุณก็ได้ และในช่วงนี้เรียกว่าตัวของคุณนั้นมักจะดวงดีมีโชค จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ทำให้คุณไม่ต้องลำบากขัดสนจนเกินไป แน่นอนค่ะว่ารายได้อีกทางหนึ่งของคุณนั้นจะเริ่มมีเข้ามาหลังวันที่ สิบหก ธันวานะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่เรือนการเงิน ส่งผลให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้ค่าจ้างค่าตอบแทนจากการทำงานหนักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินโบนัส เงินผลประโยชน์ หรือจะเป็นผลกำไรจากการค้าขายการทำธุรกิจและในช่วงสิ้นปีปลายปีนี้ ชาวพิจิกเองนะคะ ก็ยังมีโอกาสลุ้นจะได้เงินก้อนใหญ่ จะได้เงินจากความรักความเสน่หา หรือก็อาจจะเป็นโชคลาภที่จะเข้ามาแบบฟลุกๆไม่ทันตั้งตัว ดาวศุกร์จะโคจรเป็นมหาจักรในช่วงสิ้นปีนะคะ ก็ยิ่งจะทำให้กระแสเงินสดจะไหลเวียนดีกว่าที่คุณคาดเอาไว้นะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ ช่วงตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ดาวศุกร์ก็โคจรทับลัคนาเกิดนะคะ สำหรับดาวศุกร์ก็เป็นดวงดาวที่โดยปกติจะทำให้เจ้าชะตามักจะมีเสน่ห์ หน้าตาดูผ่องใสดูดี จนเป็นที่ถูกตาต้องใจแก่ผู้คนที่ได้พบเห็นคุณคนที่ยังโสดค่ะช่วงนี้ คุณก็อาจจะได้เจอกับคนที่เข้าหาคุณในลักษณะของการจู่โจมนะคะ เช่นอาจจะเข้ามาจีบแบบรุกหนักมากนะคะ และแม่หมอก็แนะนำว่ายังไงเช็คประวัติให้ดีก่อนเนาะ อย่าเพิ่งเทใจ ขอให้เช็คก่อนนะคะว่าเขาโสดจริงไหม หรือเขาก็อาจจะมีวาระซ่อนเร้น กำลังคาดหวังอยากได้อะไรจากคุณหรือเปล่านะคะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนค่ะช่วงนี้นะคะ ก็จะได้อยู่ใกล้ชิดตัวติดกัน แต่ก็มักจะมีเรื่องกังวลอยู่เสมอ หลายคู่ก็จะมีความระแวงสงสัยนะคะ ว่าแฟนมีความลับอะไรที่ยังไม่ได้บอกคุณ และบางครั้งบางทีเนาะแฟนของคุณก็อาจจะนำปัญหา หรือว่าความเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ มาให้คุณต้องดูแลรักษาหลายคู่ก็เป็นจังหวะที่แฟนจะเครียดจะกดดัน และก็มักจะมาระบายอารมณ์ใส่คุณอยู่บ่อยๆนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง แม้ว่าโดยภาพรวมชีวิตก็จะดูรุ่งโรจน์นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเงินทองก็จริง แต่ว่าในเรื่องของสุขภาพถือว่าจะเป็นจุดอ่อนในช่วงนี้ค่ะ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนะคะ ดาวพฤหัสบดีจะถอยหลังคืนสู่ภพมรณะ ตรงนี้ก็อาจจะส่งผลให้ชาวพิจิกนะคะ คุณอาจจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องนะคะ เช่นอาจจะเป็นเรื่องของโรคกระเพาะอาหารอักเสบ อาการกรดไหลย้อน ลำไส้แปรปรวน ซึ่งอาการเหล่านี้ก็จะกำเริบได้ง่ายนะคะ เพราะว่าคุณกินอาหารไม่ตรงเวลา หรือมักจะมีความเครียดที่สะสม ส่วนท่านใดค่ะที่คุณจะต้องเดินทางจะต้องใช้รถใช้ถนนเดินทางกลับต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ แม่หมอขอให้คุณมีสติในการขับขี่ตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์ก่อนออกเดินทางกันด้วยนะคะ สำหรับวันที่อารมณ์ไม่ดีหัวร้อนมีคนทำให้คุณอารมณ์เสียจะได้แก่วันที่ หนึ่ง สอง หก เจ็ด สิบสี่ สิบห้า สิบหก ยี่สิบเก้า และวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ The Chariot Wheel of Fortune และ King เหรียญ เอาละค่ะชาวพิจิกคะสำหรับไพ่อัศวินนักรบนะคะไพ่ The Chariot ไพ่ใบแรก นี่ก็จะหมายถึงพลังของการควบคุมชีวิตด้วยสองมือของตัวเองค่ะช่วงนี้นะคะแม่หมอมองว่าเป็นจังหวะที่เหมาะกับการที่คุณจะไปลุยสู้กับปัญหา แม่หมอขอให้คุณจงกล้าตัดสินใจกล้าผ่าทางตัน และกล้าลงมือทำในสิ่งที่คุณรู้สึกกลัวกังวลมาก่อนหน้านี้ อย่ากลัวนะคะว่าคุณจะฝ่าปัญหาไปไม่ได้ เพราะไพ่ใบนี้กำลังบอกค่ะว่าแม้ว่าเส้นทางข้างหน้ามันจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ว่าคุณจะมีพลังงานมากพอที่จะสามารถข้ามพ้นไปได้โดยที่ไม่มีอะไรจะหยุดคุณได้จริงๆ ส่วนไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตานั้น ก็เหมือนกำลังจะหมุนมารับคุณพอดี และนี่ก็คือสัญญาณของความเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ไปสู่โอกาสใหม่ๆ ในบางคนนะคะ ก็หมายถึงโชคลาภความบังเอิญแบบแปลกๆนะคะ ที่จะพาให้คุณได้ไปอยู่ในจุดที่สูงกว่าเดิมส่วนไพ่ใบสุดท้ายไพ่คิงเหรียญพระราชาผู้มั่งคั่งนั้น ก็ถือว่าจะเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนนะคะ ว่าในเดือนธันวาคมนี้ ตัวของคุณนะคะ จะได้รับโอกาสเกี่ยวกับเงินทองผลประโยชน์เข้ามา สิ่งที่คุณกำลังทำ สิ่งที่คุณตั้งใจ สิ่งที่คุณสู้อดทนมาตลอดในปีนี้ สิ่งเหล่านั้นนะคะ กำลังจะกลับมาตอบแทน กำลังจะนำพาคุณไปสู่ความมั่นคงทางการเงิน ความสำเร็จทางการงาน และก็รากฐานที่แข็งแรงมากกว่าเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่คุณจะได้เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ กิจการของคุณจะขยับขยายใหญ่โต หรือก็มีโอกาสที่จะได้เก็บเงินก้อนใหญ่ก้อนโตได้ ส่งท้ายปลายปีนี้นั่นเองนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะ เอาล่ะแม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นแรงใจให้กับทีมงาน ในการที่จะจัดทำคลิปใหม่ๆออกมากันเรื่อยๆด้วยนะคะ และเดือนธันวาคมนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด แล้วค่ะ ดังนั้นแม่หมอก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากันด้วยนะคะ แม่หมอขอให้ในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอให้มีความสุขความสมหวัง ได้รับในสิ่งที่ปรารถนา อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้เป็นคนที่มีน้อยกว่าใคร ขอให้เงินทองไหลมาเทมา ร่ำรวยถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันทุกๆคนนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ